สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านนะครับ ในเกม Minecraft พี นะครับ เฟรม
ฮะ
เข้ามาดิ
มันวิ่งมา
นั่นไง ผมเข้าปุ๊บผมแหลกเลย
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อครับ
หออยู่เนี่ย
เมื่อกี้เราเล่นเซิร์ฟออนไลน์ครับ มีเด็กคนหนึ่งครับ
เกียน
แม่งเกรียนมากครับ ขุด diamond เพลินๆอยู่นะครับ อยู่ดีมาฟันเราตายห่าเลยอะ
เออ สรุปมันเกรียนหรือเราเกรียนวะ
เออ มันเกรียนอยู่
เฮ้ยคุณโป๊เนี่ย ผมไม่ได้
อ่ะก็ ก็คุณทำให้มันเซิร์ฟอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่านั้น นี่ครับผมจะสอนสร้างบ้านนะครับ
ทำบ้านอะไรเหรอครับ บ้านไม้หรือบ้านยังไง
นี่ผมจะสร้างสอนสร้างบ้านหนึ่งนี่ นี่เลยบ้านเฟี้ยวๆอะไรเฟรม
แป๊บนึงนะผมขอเทียบสีไม้ก่อน
แล้วแต่คุณ
อ๋อ สีนี้ไม่ใช่ ขอเทียบสีไม้แป๊บนึงนะครับ
อืม
ไหนวะ
นี่ต่อกันอย่างนี้ให้ได้สี่บล็อกแล้วบล็อกนี้มาวางบล็อกหนึ่งกลายเป็นห้าบล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
สาม สี่ ห้า
แล้วก็เว้นไปเลยนี่
เว้นไปกี่
หนึ่งสอง เอ้า what the fuck หนึ่งสองอะสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถึงวะเนี่ย
ถึงถึง
ลองนับก่อนเลย เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค มาแล้วก็วางนี่บล็อกนี้ให้ถึง สามบล็อกเอ้ยสี่บล็อกแล้วก็เอาบล็อกไม้สีขาววางโอเค
แล้วถ้าเป็นแนวแนวเนี้ยนะครับ
วาง
แนวเนี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ
แป๊บนึงดิ แหมรีบจังเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ถึงหรอกครับ
สิบพอ
นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ระวางโป๊ะ อ่าแล้วก็ ปิดตายครับ ปิดปิด
คุณเอิร์ธบ้านคุณตายแล้วครับ
เปล่า
ก็คุณปิดตาย
อือหือเล่นจะต่อยมึงจริงๆเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเกณฑ์แตกก่อนเดี๋ยวเกณฑ์แตกก่อน
ทำไมบ้านประตูแค่นิดเดียวสามสี่
อย่าเกณฑ์แตกอะ
นี่ประตู
นี่ผมจะสอนซ้ำบ้าน เฮ้ยผมก็สอนแล้วนี่เราจะพูดทำไมเฟรมมาช่วยมันหน่อย
ทำประตูอยู่ครับ
นี่ตรงนี้ไม่ต้อง
ผมทำ
เดี๋ยวผมทำเอง คุณมาช่วยผมทำ นี่
ขอเวลาอีกห้านาทีครับ
ว้าว ทำอะไร
ทำประตู คุณไปทำแนวนั้นเดี๋ยวผมทำแนวนอนครับ ไวดี
ทำด้วยกันเฟรมทำดีๆ เฮ้ย
คุณทำอะไรของคุณอ่ะ
นับให้มันพอดีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอเค
บ้าน บ้านเหมือนสีผิวผมมากนะเนี่ย ดำอ่าถูกใจพอดี
อ่าจะเฟี้ยว มาคราวนี้ก็เอากระจกมาล้อมเลย
เอากระโปดมาล้อม
เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
ตุ๊ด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 
ตึ๊ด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  อืม
S F ไม่ใช่แล้ว
อืมน้ำมันเอเดฟ
Special Force
โอเค นี่ เฟี้ยว
แมวร้องไอหมาร้อง
เร็วๆเลยรีบทำ
ทำไม มืดแล้ว
เปล่า เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะชั้นเดียวก็ถือว่าทุเรศเกินฮะ มีสองชั้นจังหวัด
งั้นเลิกเลยเลิกทำเลยไหมครับ
เปล่าเลิกอย่าเพิ่งเลิกทำสิ อ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ตะเอ้ย อืมทุบทิ้งทุบทิ้ง โอเคมันได้อย่างเงี้ย อ่าจังหวะนี้
ผมรู้สึกอยากกินถั่วนะครับตอนนี้
จังหวะนี้ก็ทำเงี้ยวางเงี้ยป๊อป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  ป๊อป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 
ตอนนี้ผมรู้สึกอยากต่อยถั่วดำมากเลยครับ
ป๊อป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 
เพราะมีคนเอาถั่วแดง
เฟรม
ครับ
ช่วยหน่อยดิ
ผมหานั่นอยู่
ไอตูทำคนเดียวเนี่ยหน้าเบิร์ดกระโดงจริงเลย
ก็เซิร์ฟคุณคุณต้องทำ
นี่ทำงี้ปุ๊บปุ๊บอ่าโอเค แล้วก็มาวางเงี้ยปุ๊บเอ้ย นี่ให้มันเป็นงี้ให้เป็นแนวนี้
ไม่ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูนะ อย่ารีบทำ
ผมทำเดี๋ยวตอนนี้ผมทำเอง
โอเค พอจะทำละ วางให้รอบรอบรอบ หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ก็เป็นสี่นะ แล้วก็บล็อกไม้เหมือนเดิมเอาหน้าจอเลือกสว่างบ้าไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเคครับ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ป๊บอ่า หนึ่งสองสามสี่ป๊บโอเค เอาแค่สองชั้นพอละมั้งผมขี้เกียจสร้างเยอะ รู้สึกมันน่าเบื่อเกินไป
มันทุเรศเกินไป
โอ้โห คุณพูดงี้หน้าเบิร์ดกระหลงจริงไงอยากตบตีนแตกคุณชิบหาย ตบได้ไหม
โอ้คุณตบผมไหมเนี่ยผมทำอะไรผิดยัง
เพียงอย่าลิงเลย ยังไม่ได้ทำหาเลยเดี๋ยวแหมเดี๋ยวผู้ชมเขาบอก อะไรวะ เนี่ย แหม
สารคดีขี้หมา
นี่แล้วก็เอาไม้ขาววางรอบๆโอเค
สวยไหมครับ
นั่นไงว่าแล้วบั๊กอะ
เล่นลวดลายดีกว่าครับงอ
เลยค่อยประกอบ
พลัมน้อยๆหน่อยนะให้
กิ
มันจะได้นอนได้บ้าง
เฟรมรีบวาง รีบวางรีบวางปูให้หมดเลยปูทำให้หมดเฮ้ยอย่าลิงดิเอาไม้ขาวไม้ขาวให้หมด
บ้านไม่รู้
หรูมากเลยน่าเกลียด
ทำด้วยเกลือ
พอ
กระจวก
คราวนี้มาเฟรมเฟรมเหมือนเดิมนี่ทำตรงนี้ล้อมรอบเหมือนเดิม
ผมมีแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็มีแต่คุณอยู่ละ ไม่มีใครหรอก
มีเฟรมคนเดิม
บ้านบ้านนี้ต้องแบบยังไงวะ
ไว้ดี
บ้านแบบสไตล์ไทย ไทยไทยไทยแลนด์ อ้าว
ไทยแลนด์ตดปลาร้าไม่เบื่อหรือไง
เป็นรสชาติอะไรผัดไทยคาราบาวไส้ถั่ว อย่าลิงเลย
แล้วคุณจะร้องต่อเติมทำไมเนี่ย
นั่ง
บ้านหลังนี้นี่มันช่างสวยงามจริงๆ ก็ผมช่วยเนี่ยบ้านเลยสวย
ผมบอกเลย ว่าสวย
ผมช่วยเนี่ยบ้านเลยสวยงาม
นี่บ้านนี้เฟี้ยวจัดอะ
เหรอ
มาเลยเลยเดี๋ยวขี้แตกหรอก
จะดีที่ คุณทำอะไรของคุณอ่ะคุณจะทำเป็นสระน้ำไหม
นะ โอเค ล้อมรอบ เราจะบอกว่าเฟี้ยวตอนแรกสร้างคิดว่าไม่เฟี้ยวดิ
ตอนนี้มันมืดแล้วดิ
จริงเหรอ
ขอปักไม่ได้ปักตรงกลางไว้ก่อนแล้วกัน
อืม เดี๋ยวก็หายอ่ะ ออกไปจะไป
เอาท้อออกไปเลย
ดีเดเราต้องเก็บรายละเอียด เฟรม
คุณเอออย่าเพิ่ง
อ่า
นี่ยังไม่เสร็จ
อะไรนักหนาเล่า
บอกให้เก็บรายละเอียด
โอเคโอเค เด็กยิบจริงเลย นี่เดี๋ยวทำให้ดูตรงเนี้ย
ใช่นะ
น่า นอนก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหาว่าโอ้ยแบบเสียวนี่ข้างล่างมานอนข้างล่างก่อน
ไม่เอา
นอนก่อน
ไม่เอา
นอนก่อนเฟรม
ได้แป๊บนึงหาที่นอนก่อน
มือมองฟ้า
ผมนอนบนบ้าน
ยายา เรื่องคุณ นอนข้างล่างกันไม่ว่ากัน
ผมนอนบน
เล่งอีกแล้วมาวางกระจกป๊อปป๊อปป๊อป ตึบตึบ เนี่ย วางกระจกฮะ
ทำไมเราไม่เอากระจกสร้างบ้านเลยอะ
วางกระ วางกระจก เอ๊ะ
ทำไมเราไม่เอากระจกสร้างบ้านเลยอะ
ส้นตีนเถอะครับ จะลิงอะ
ไหนๆกระจกก็เยอะเยอะกว่าไม้อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวตบเลย จะเกียนแตกหรอก
แตกเลย
เดี๋ยวเกียนแตกตบทีเกียนแตกเลยนะ ไปทำฝั่งโน้นให้เสร็จแล้ว
นั่นบ้านหรือซาลาเปาไส้ถั่วนะ
บ้าน อ่า
ไม่ใช่บ้านนี่มันขนมฉัน
ขนาดนี้รูปร่างน่าจะใช้ได้นะ
มันไม่ใช่บ้านนะเนี่ย
ข้างล่างก็นี่กันเองแล้วกัน เฟรม
บ้านในบ้านบนบ้านร้อนเลย
อืม
หมี
เฮ้ย
คุณไปทุบกระจกทำไม
เฟรม มึงดีๆหน่อยดิ อืมทำดีทุบกระจกกูแตกอะโอเค
โคตรแปลกอะ
โอเค อืม
นี่มันบ้านหรือซาลาเปาไส้ถั่ว
มึงก็ดูสวยจัดเลยอะ โอเคก็ขอจบคลิปนะครับ บ้านก็ จะทำให้สวยก็ไอ้นี่กันเองกัน ตกแต่งกันเอง นี่ เฟี้ยวฟ้าวแค่นี้เฟี้ยวเนี่ยไม่ต้องเอาใบไม้มาติดหรอก
มะพร้าวแก้ว ขึ้นบันไดดีกว่า
อืมไม่ต้องงอกไม่ต้องงอก
ขึ้นบันได ลงบันได
ปิดคลิปเลย